วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Kamen Rider DEFENSE WARRIORS กันอีกแล้วนะครับผม รอบนี้ก็มาแปล skill เหมือนเดิมนะครับ กับตัวละครใหม่อย่าง Super One นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามา pick up อย่างนี้ก็อย่างที่เห็นจาก Amazon นะครับ ก็จะเป็นตัวไม่ limit เพราะเดี๋ยวสักพักก็เอาเข้าตู้นั่นเองนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skill ของ Super One เขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เพื่อนๆจะอยากกดกันไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองกดนี้ขึ้นทำให้ตายไหม Super Rider Senkoki โอเค คราวนี้เรามาดูที่ type ก่อนดีกว่านะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็น type Oracle นะครับ นี้จะเป็น type level 6 Oracle กดขึ้นได้ไหมโอเคนะครับ Oracle คือเลเวล6นะครับ ก็ลดความเร็วของศัตรูทั้งหมดในระยะ 15% นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลดพลังป้องกันของศัตรูทั้งหมดในระยะ 15% เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 35% ให้กับศัตรูที่มีสถานะผิดปกติ ก็คือโจมตีใส่ศัตรูที่มีสถานะต้านทานนั่นเองมีสถานะผิดปกตินั่นเองจะทำให้ทาง Super One ตีแรงขึ้น 35% ประมาณนั้น คราวนี้มาดูท่าไม้ตายกันนะครับ ท่าไม้ตายก็เลเวล 10 นะครับ ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะ แล้วก็สร้างสถานะแช่แข็ง 10,000 หน่วยนะครับ ลดพลังโจมตีศัตรู 25% 20 วินาที ลดความเร็วในการโจมตี 25% 20 วินาที แล้วก็ลดความเร็ว 25% 20 วินาทีนะครับ มีลดกระจุยกระจายเลย คราวนี้ Active Skill นะครับ Active Skill Level 6 นะครับ ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะด้วยพลังโจมตี 2 เท่า แล้วก็สร้างสถานะสตันสะสม 10,000 หน่วยนั่นเอง แล้วก็ Passive นะครับ Passive ก็คือลดความเร็วโจมตี และก็พลังโจมตีของศัตรูทั้งหมดในระยะลดลง 15% แล้วก็ 10% นะครับ แล้วก็ passive ที่ 2 นะครับ ก็คือลดระยะโจมตี และก็อัตรา critical ของศัตรูทั้งหมดในระยะนะครับ 15% แล้วก็ลบ 25% นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เน้นแบบ debuff ลดโจมตีลด cri อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวก stun แต่ stun ก็อาจจะมีเยอะหน่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นเน้นพวก debuff ลดโจมตีลด cri ลด speed พวกนี้นะครับ ก็ถ้าอยู่ในเกมแอปมีเดียก็อยู่ประมาณ Double S นะครับ ก็พอดีเพื่อนๆจะอยากหยอดกัน ผม ยังอยากได้ ไกมุ ซิลเวอร์เลมอนอาร์มอยู่ ลองดีไหม มีอยู่ 1,500 พอดีเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพื่อนๆมาอวยให้ผมหน่อยแล้วกันนะให้ได้ ผมได้ไกมุร่างแรกมาแบบ2รอบแล้วเซ็งมาก ดูดีรอบนี้จะได้ไหม แต่ ultimate ผมยังไม่ได้เลยอะครับ โคตรเซ็งเลย นี่ก็เกลือแน่เลยอะทรงเนี้ย โลโก้หน่อยสิ ไม่มีโลโก้ด้วยอะ <laughs> โอ้โห ท้ออดแล้วอะ skip ไปเลยนะ เกลือ เบื่อมากเลยอะ เพชร 1,500 เม็ดในเกมนี้ก็ช่างหายากหาเย็น แล้วก็ยังไม่ได้อีก เซ็งจังเลย และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปแปลสกิล Super One นะครับ ก็มี รอบนี้มีตัวใหม่แค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆอวย Super One ก็อย่าลืมหยอดก็ได้ หรือว่าอยากจะเก็บตัวละครก็อย่าลืมไป กดกันได้นะครับ หรือว่าจะไปรอตอนที่มันเข้าตู้ธรรมดา กันก็ได้นะครับผมนี่ ก็ลอง ตี คำนวณเพชรดูนะครับว่า ตัวหน้าจะเป็นตัวอะไร หรือว่าชอบตัวนี้กันหรือเปล่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปแปล Super One นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ